ơi nó, rồi bụng con bài đi cái đây, nó, ôi, tệ cả bảp lao phi nông, nó, con lạc lõa nó bay luôn. Đãi, sẽ đãi đấy con sẽ đãi như thế mà, như thế nè, nếu như ai cũng cả, sẽ phong lông xà mà. Hạt xà bồ đậy, cây mai thiến cả thiến này. Con phượng cái chụp qua thiến treo. Cành phượng cây hâm tiêu, cây mai thiến, chụp thêm ไม่ไม่นี่โอ้เดือนกมสีาก็จับมาแลยวก็มาคขาจีอันเอาออกให้มันแล้วชามันจะขีดเล็กกับไฟบ่ได้แล้วแขนปงไม่แชสีปงอะไรับนเล่ห์ถันทเทียงเราอยู่ในนท่งนคนก็เลยจับโตคนได้แล้วก็เอามาแบบเพื่อนท่าว่าจะจุดเทียงคนนี่ได้จักล่างเลวคนว่ากับประมาณสิบไปล่างคนว่าแล้วันท่าจุดให้ยั่งจุดปีนปีหน้าเลยส เนาะอย่างเชื่อชุมเสื่อชะมาบาดนี่โอ้ยเนาะโดยปุงกันใจสบายดีก็ได้เนาะโอ้ยแต่กระบาบแล้วพี่น้องเนาะคนลักล่อเราไปรถได้หาบคอนตุงตุดโอ้เอาเอาเนาะฮูลมาหน่อยก็หุ่มหลังดีเซลอ่าทุกจัดงาบด้วยนี่

ລະວັງເດລົດເຈົ້າກໍເດແມ່ເຈົ້າຊິຫານໍາຢູ່ຄະຫະໂອຍເນາະແລ້ວມາກໍມັນຍັມີຕນ້ອຍນນ້ນລດນາາມສກນາເຮນ້ອທີກນ້ອບມືມການອ່ວງລດອສກຈັະມອຍະມີມານ້ຮາບຈັກ มุขคนกับเขาก็มีแนวนันที่ว่ามีรัฐบาลเนี่ยเขาเห็นด้วยว่าไปเฮารู้สึกอืมอะไรกับเอ้าเนาะวิชาคงโจรพี่น้องเนาะอ่าโจนจันสิบวโจรเขาก็สี่จอบมาสี่หึงเต๋อเอาไรเออเออของกลางที่กับเพื่อจะขึ้นนอเนยังก็บของกับเบิ้งจอบเบิ้งกันได้นั่งจอบเยอะกันเดียวคอยคอยขึ้นอืมที่ก็บคอยจอบที่เอากันหน้า ท e ี่อวกไปหน้าเลยกกับยางคงว่าทั้งนี้คอยจ่อเขบุคอยเห็นเขาแบบมั่วใช่ไหมถือว่าเขาจ่อบุคอยน่ามากกว่าเอาอ่านสิเนาะพี่น้องเนาะอ่าอย่างใดแบดนี้เขากะมีบทเรียนแหละแบดนี้เขากะระมัดระวังขึ้นบัดนี้เป็นหมอแหกแต่กรุโพยังเรียวแต่เนาะเขาอย่าเห็ดอยู่เห็ดกินเขากะเจี๊ยวไหวเอฟซีพันวาหนาว่าธาเขาสิอ่า ดาวผู้นั้นผู้นี้ในบ้านกะเพิ่นก็บ่อยากให้แนะนําบดถ้าเฮาบ่เห็นกับมือเนาะขออนุญาตนําพี่น้องเอ้ยว่าถ้าเฮาสิไปคิดว่าโอยผู้นั้นแล้วผู้นี้แล้วก็บ่ได้ก็สิสอบสอบหาเนาะตอนน้กๆบหาไปาใน้ได้กสิถามหาคนที่ว่าเขาเขาไปคายกบานอือว่าพอยังว่านี่เจของกะจื่อเลาะจังอือๆจื่ออยู่เนาะว่าเอามาก ตอนนั้นก็เห็นนั่นเด้แบบทูน่นิดนึงก็บพ่อจำได้อยู่ซื่อน็อตไม่ใส่ไม้ดัดแปลงมันอยู่เนาะด,ดัดแปลงมันอยู่แต่ว่าคือเป็นปูนเป็นยังคือการเนาะน้ำมันระวังเอาได้แต่หมดคือเขารักแล้วเนาะอ่าเมื่อนี้่จะแช่ขม้ามารเร่งอีกเขาก็คือชิบูมาดว้าาวยก่อนให้เขากะอ่าจะตัดใจหรือไงวะเมนเมนเกินกับช่วงรถอันไอเสียเห็นบอกรถไอเสียปุ๊บไอก็ได้แต่ซ่อมไอก็ได้แต่จอบอยู่ แต่ว่ามันกระโหมาบ่เนี่ยเพราะว่ามื่อนั่นน่ะเดิมมีรถสามีนอนรถถามพ่ออยู่ด้วยกันก็เห็ดป้าไว้เกันนะยันว่าเผื่อพ่นมาเด้แต่ว่าเอาจอบเ่าซุ่มอยู่แต่ว่าพอ่นโมมาเมื่อว่าเขาเจาะพ่อเลยแต่พุ่นแล้วบ่เนี่ยคือไปชี้ได้เฮาสาราใจเฮากะเมื่อยเผาแล้วเนาะสิมันเผาแท้เฮากับบุหู้แด้วบ่เนี่ยว่าเปิดมาลักเมื่อใดเนี่ยกระไรสาธุให้ทั้ง เทวดาเปิดตาไปยังเขาเลยนะโดนโนุบเลเพราะว่าเป็นของภายเพืกระชิดได้เพื่น้อเพื่อสิได้มาได้ได้เนี่ยคนกิได้ยเสียใจมากียังแะถ้าคุณยายก็สื่อให้แต่กับแต่ฟ้องลกาบุรีเเชียใจมยหักชาบได้เนาะซาบูได้เสียใจอนี่แหละอยกันนั่นแหละพ่อมาแล้วเนาะเดี๋ยวปทันบัตรคาได้เอนน ยี้ไกจจำพันคืนนี่พันตัวพันว่าบัตรลอเขามาสูงขึ้นนะนี่ว่าถ้าเขามาสูงขึ้นเลยคืแอแ่แล้วนะบัตรลอเขาสูงขึ้นนะโอ<เ>้ยไอ,อ้ว่าคงมันมันน้อยแบบนี้นะอยากยากบัดนี้จำคืนให้กรณีผู้ที่ถือเอาไปขายเพิ่นกรบเบีากบอกจำบอกกับว่าฮับซื้อของโจรอ่ามันแนอ่าบัดนี้เนาะพอเขาหู้ว่านู่นนี่นั่นเพิ่น เพื่อนกระหู้อยู่แหละเอาไปเพื่อนโเฮ็ดดอกเดิมๆแบบมะเก่าหน่าเพื่อนเฮ็ดให้มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วอ่าอย่างเช่นเพื่อนเอารถจักไปเพื่อนกระบุขี่ดอกแบบเดิมๆเก่าๆนะแต่ว่าแต่ว่าชื่อนั้นก็ชื่อชาวบ้านเนี่ยชื่อชื่อชาวบ้านเนาะอ่าแต่ว่าของเฮานี่มันชีคุ้นเคยอยู่พี่น้องเนาะเงือบป้าบตรงนั้นเฮ็ดยังบ่ถึกเลยนะว่าตาเนาะแบบพี่น้องก็รถจักรเปรีบไทยอย่แล้วจอดไว้ มันเอามือฝนตกอะไรก็ได้ฝนตกเนาะมันดังชวดชวดเยอะท่านนี่อังดีคนเวียเขามาซอยเรือหรือสิเคยแบไม่จะคล้องสิ่งช่ห้องอะไรเขาหน่อยใครมักพุกมานี่มักจอบยางไก่แม่แล้วเขาจะเจอเน้มเน้มสิก็มาเนี่ยยางไก่ท่านนี่ยเน้มเนี่ยไทยมันช่วยอย่างนี้ทีอือเอาแบบมุทุตีบัดใดก็ได้อ่ไปแจ้งในบ้านได้ะ ได้โบเสียจะบอทีเกษีประกาศเนาะมีแต่ว่าอ่าถ้าว่าได้เห็นคลิปเนาะเรือโจรผู้ที่เพิ่นรักเพิ่อนยังกับเบิ่งคลิปเบิ่องยังอยู่ถ้าว่าบ่กล้ามาส่งคืนแบบอ่าให้คนฮู้คนเห็นกัให้มาส่งจอดไว้หน้าบ้านหน้าเฮือนนี่เนาะน้องคำใสเนาะ มาส่งคืนพี y, y, à, ่น้องเนาะกะบอกโทษเอานี bay, àn, ơn, à, d ần d ần, ่ดอกชาว่ามาส่งพี่น้องเนาะแต่ว่าบมมาส่งแต่ว่าเออเนาะน้ำได้จับได้เนาะกะว่าตามขั้นตอนกฎหมายนี่แต่ว่ากับตัวกับใจเนาะอยากมาคืนกะอยู่มาไว้เนาะหน้าบ้านหน้าเฮือนนี่พี่น้องเลยอ่ะอนุญาตคนเห็นหรือว่าถ้าบอกกล่าวว่าเนาะสุนทรสรีตาพี่น้องเลย

เป็นได้จช่เนาะที่น้องมันกะบบมีผู้ใดอยากให้เสียดอกนี่รถถีบรถยังกะเก็บขึบ้นไว้เด้อบ่อยากแบกมาน้าาองมันที่กะจะใส่ล้อว่าแล้วจะบ่มันเบานี่เนละื่อนขึ้นได้แบกเรามานี่ยนะเพิ่นว่าขึ้นไหวจะได้ใั่นเพิ่นกลัวนี่ล่ะสิได้ใชว่าขาดตัวใดตัวนึงไปเนาะเคยสุกใสล่ล้อเคยเอาล้อไปให้ไปน้าบา้านนี้มาหาบคอนตุนตุนตุนมาบ้านนี้มามา mình và mình đơn mà để nhang mà cả nhưng mà để, à. ừ, à, à, để hả mì, mì, mì. mình đơn không công như vậy này nó hả hả su su bớt giờ phải ao lôi hay cọt nó đọc ma mười mười đây sao chơi ừ. ừ, đây là nàng phang nó rồi sao vậy đi có sạc lai mười này nó sạc hot lai măng còn măng anh à, đi à, anh đi phật ơi anh này hả măng còn mất đi

มาเมียบอลเดินนี้เดี๋ยวเนี่ยฉงจะไปฉง,อ,งอยู่เพื่องงนผู้อื่นไหนฉงเพื่อนเพื่นผูน้นั้นไหนสิฮับเคาะแทนเอ <c oughs> อ่าไปฉงเพื่อนบาตาก็ได้เดี๋ยวบาตาสิชุกอาสีแก่เฉลิ้นมาเฉลี่ยไดกบาตาเอ้ากูมาอยู่พี่บ <c oughs> าตาเป็นขี้ขโมยแลนะ,ะกินเต็มเป็นก็เป็นดอกมืออ<ด>ื่นสิแก่มาเฉลียได้ดอกข้าวไร่เพคือข้าวดีที่บ้าตาบเน้นแน่ใช่ว่าสี่แก่มาเฉลี่กได้บาดีก จ๊ข้าวดีียู่เพ่มอ่้าคันใจหัวขอข้าวไรเงมันคือพดบบบนี้ไปหาคนควาแต่เช้าคนเราว่ากินข้าวกินน้ำทงใจแล้วแต้องใจว่าจะไปหาเลาะบงเดอยู่ไทยงบาไปยนสิบเป็โมงังไดมาเฮือนาทางเ้ยบุญคนมาย่างแบบไม่อนี่พอ เจ้าบ่ได้มายังๆวัดว่าของเจ้ายังโอยแล่นหัวปิ่นไปแล้วก็บ่มาเนาะรอน้อยนี่่อยบอกแต่วนี่เราบ่ได้ยินบ่เห็นอได้บ่ว่าน่ะแล่น่อมใจน้องวุ่นไปโอ้ยบ่ได้ให้เจ้าจะแจพบ่ให้ยาคิดานําาเด้อแต่ว่ายาแลเฮ็ดจังได๋ะเออเพิ่นให้ยาด้สิบ่เข้าใจอยู่เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้นี่แหละตอนที่รถเสียกพี่น้องเนาะแว่า คือว่าคือชัวร์แท้ทีนะรถบัวใต้โอ้รู้จักเนาะผนซื้อให้นได้เราคือหักษาบได้ว้าทีนะท่านใดรถบัวใต้กันเนาะท่านได้ป้ายบ่ได้แล้วได้แล้วแต่ว่าออกวิทย์หน่าเฮือนจักหันเวนจักไข่เบาะไม่กันสกกันชันป้าไว้หันเวนวานฮักออกป้ายปิ้วฮักกองวีเออกระโจนห้ามข่อยเขาออกไปตั้งเทรถเขานะ ตั้งไชรถอันใหญ่ขางเฮือนแหละโอกว่ได้ข่าวฆ่าท่านคุณมื่อนี่เลยสำจับท่านมันข่อยชื่อมีเพชรคูณสามมันกินจะตายดีได้มีอันไหนเพชรอะไรหนังแดงนุ่นน้ำใสห้องวูวูละเนาเนาะถ้าว่าบอต้าก็ปุจักกลัวพิชิสาบพิแช่งต่อได้ไหนมิไต้ว่าเอาถ้ามันชุกมันยากกลัวรีกัให้มันรักไปก็ให้รับให้รวยลื่นเสือร์วะเฮ็ดใดๆอ่า ไอ้มันหังมันมีใช่จังบ่ได้รักของมือพี่สั่นแน่นอนเลยตอนนั้นเนาะหยาดหน้าไปเพิ่นอันนี้คือการเละ๋ยวสิบโบมี่แล้ว่อจังหวะเออแต่ว่าบ่มี่หรืก็เอาให้รังให้มีให้รับให้รวยขึ้นกว่าเก่าจังบ่ได้รักเขีมของอื่นจังบ่เดือดห้อนอื่นพี่สันมีอะมีอะหึดแหละมียถ้าอยากถ้าฮู้ว่าฮู้โตกะคันอยากมาส่งกามาแม่นมาส่งก็มาเป็นนี้ เนาะเอาเอาว่าวลายพี่น้องน้องกงใส่พวกนี้ก anyway> ินได้ด้วยถือไปเอาก่อนเนาะใส่นะพี <h <h ่พี่น้องเอ้ยว네่าวน้ำโจรนี่นี่แหละโจรไก่กาที่ยันพี่น้องเนาะข้าวข้าวหลักของการมันไก่เสียพวกนี้เป็ดเฮียพี่น้องโอ้ยขูมือนี่รถ วาน,นี่ก็รู้จักกันออกไปไล่ท่านแล้วก็โอ้ยกจ,จับกี่ย่านของนี่คมในมือนวานเห็นทางนั่นเปิอื้อยเปินไลชดด่ชดอยู่เนาะทางวัดก็นเป็นกันยังมาได้ฮะผมมือนะพี่น้องเนาะาเพระว่าผมเฮียนมาทันแล้วพี่น้นองเลย ใส่ต่ใส่ไขคืนแต่ว่าเป็นนลักไปกับเพื่อนบอุกคายดอกแถวน้ำบ้านานี่เนาะเพื่อน้องเนาะทื่กันก็เป็นเอาโลด้ำล่างไปเพื่อนกับบุกคายเขยตแถวใกล้เพ่อนกับบุกคายเขย ทังอื่นพี่น้องเนาะเกียนทางใกล้เพิ่นกับบุคคลายะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิร์ตสุขุสุคนบัว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อทางต่างประเทศน้ำเนาะพี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับเข่าสู่ซองของพ่อน้องมินนี่ซานเอลคือเก่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขับเบิ่งมาช้มโวยกกไลายกอแเซ่เป็นกำลังแห่งใจทางบอตาเนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะผมกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเลยการแสดงความเสียมุกเสียใจน้ำน้องท้องใสถึงว่า อ่ลลารถเราอะมันอาจจะรถเข็นแล้วนะมันอาจจะราคาน้อยเน,นาะสำหรับผู้ใหญ่เพิ่นแต่ว่าสําหรับน้องของใส่สาวพนี่อุ้ยเนาะยิ่งใหญ่ล้วอะแล้วก็เสียใจที่หักษาไว้บุได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเข้าใจอยู่พี่น้องเลยว่าบอตาก็เคยพอมาคือกันเนาะอ่าเหตุใดเอาอ่ามันโมเมนของเขาอะไรก็ได้ได้เดาล้วนั่นะล่ะโมเมนของเขาแล้วมันจังแจะเอาไปให้เขาซะว่ะ แต่ว่าปอบใจแล้วนี่รับบาดในมือกันทีอ่ะเชิญมตากเอาว่าอ่าอยากน้าไปเพิ่นเอาเอาเท่าว่าทุกกว่าผูเขาดีแกไอเพิ่นเอาไปให้เพิ่นรวยใช่เนอะว่าเพราะเพิ่นห่างเพิ่นมีเพราะเพิ่นบ่ได้อ่าสั่งคว่ำเดิอนห่อนี่กผู้อื่นเพราะเพิ่นบ่ได้รักไว้เล่มบ่บด้ข้าวบริข้าวด้วยนั่นกะ แต่ว่าคนสั่งมาให้โรงเรียนท่านท่านอือว่าได้เอามีสามคูนสามคือว่าต้าว่อนี้สามคูณสามเลยอนี้มันจท่านได้เอายังไงมีสามคูนสอิท้องเีนะแต่ว่าอิ่มแต่ว่ายาลลำบากใส่อยู่ด้วเจ้าคยลองบ่บ่ปอดบ่เคยนอผมตกมลเครื่องเป็นรถอะไรกันบ้ไปเส้นก็บลออกมันแล้ว มีเพชร3-3สามกุญสามมันแบอโอ้โหอืมอกินเข้าไปหน้าแดงซาแล้วกันแล้วพ่อโจรนะเชียวมีสามกสามให้กินเคกินเียนอยากกินก็ไแล้วก็อยู่ไม่ได้้ก็ไ่ด้เป็นตาเครียดรอกเราาได้ให้หั่งให้มีไม่ได้หั่งให้มีมีอะได้งิ้ยนข่ปุนเต้นเลยมันจักสีด้าำอะใดีที่นะให้เขาวลเ้ยให้เขารวยวัะนี้เขาจะมารักคนอื่นว่ะ แต่ว่ามันเกิดือ้ชิยิ้มมีหอแต่เพืนเห็นแต่ว่าแต่ว่าชุด้ต้ได้เพื่อนกับคนในบ้านไดเพื่อนครับสารภาพแต่เขาก็เหตุโทษอย่างไเอ้าเพราะว่าใจเอาโทษฝ่ายเพราะว่าบริโดนแล้วเพื่อนก็เสียชีวิตอ้อเลวกัทางครอบครัวเพื่อนเขาคุกเขาฆ่าไปสั้นแล้วเอาของมูมันสีได้สีมีงเจ้านุ่มให้หั่นกับหั่งเนาะเพราะว่าอันนี้บริษัทไล่ไปสีเพื่อนเพื่อนว่าเพื่อนอัน เพืนห่านนั่นคนอยู่เชโนเนาะแถวทางแบงแต่ขจับได้แต่เพื่อนกะออกปากเองเพื่อนเนาะว่าเขตบันพีนหรือว่าแถวนี้แต่เพิ่นบ่ได้บอกดอกว่าเออเฮือนหลังนั่นคนไปเอาหลังนั่นคนไปเอาเพิ่อน่าว่าแถวบันพีนเออเขตบันพีนแม่นเพิ่นเป็นผู้อาบอกอ่าเป็นผู้บอกเนาะเพิ่นคนไปเอาซ้ำว่าเพิ่นไปจุดเทียงเขาแล้วเนาะคนในบ้านนี่แหละแบบย่ำเทว่าเพิ่นเทียบเทียงแบบยำเพิ่นเมื่อคือบไปที่ไปหาจุดแล้วบันนี้เพิ่นท่าน พมันเลยจับโตพินมาว่าจะจุดเที่ยงนี้ได้จากล่างแล้วสิบไปลายล่างแลุด พอยจูดปีน like eh, ี้แล้วปีหน้าจะให้เพิ่นเห็ดไม้อีกอย่างในเถียงไม้ดิอยากให้เพิ่นได้เถียงไม้หนักล่าเลยกับไผ่ลอยด้วยใช้อันรหนากะมันก็ะไม้หรือว่าใช้สังซีมันก็บ่ัวไม้เอาวัวหรือท่านลูกขึ้นเทียนนั่นกองเพื่อนนะกองเพื่อนจูงเพื่อนในกระไม้เทียนไกลเทียนนี่คนเดี้ยนเพี้ยนถึงเจ้านี่ก็จูบว่เถียงเจ้าจูดกางเพื่อนไก่ทางิวียวมันบ่วไม่เทียนจูดเทอมกูได้จูดแล้วนะ้ววันไม่ไหมนี่ แรเดือดคอมเฉยเลแต่เช้าก็จับมาแล้วกับมาคอยที่เอ็นเอาออกให้มันแล้วซะมันจะขีดเล็กกับไฟวัวได้แล้วแทนปงไหมแขมสีปงอะไรก็เอาท่านที่บาดเทียงเราอยู่ในนี้ท่านเพคนก็เลยจับโตคนได้แล้วก็อังมาแบบคนท่าว่าจะจูดเทียงคนเนี่ได้จักล่างเลยคนว่ากับประมาณสิบปลายล่างเพว่าแ่บนนีย่างคนได้จูดยังย่างคนว่าจู ปีนี้ปีหน้าอะไยังให้เพิ่นเฮ็ดใหม่เพิ่นว่าแล้วน่ะเป็นคนบ่เต็มบ่หรือว่าคนเต็มร้อยกินยาโอู้กินยาเนี่ยแบบพอกับแบบบ่ลดนแน่เง่ายง่ายฮะพ่อก็คนที่มากนี่โอ้โอ้เ่าโอ้พ่อเฒ่าเคยมาขอกินนี่บ่แม่นดูร่างกายเขาดูดพ่อเนาะเฮ้ยแมนพ่อนี่พ่อแม่นี่โอ้ยยังเว้าอยู่เห็นหวานนี่เราว่ามึงเป็นพ่อเราเราขอเนี่ยนำ่ว่าไปรักรดจักเข้าเฮ็ดในบ้านชาบ้านลือแท้อยู่บ้านนากรงไผ่ บา่บา,าบาตา้าก็หู้ยกกับซาโบเออว่านี่เราแหละเรามานำท่านแล้วก็เห็นคนหุ่มอยู่เนาะพออ้มอ,อมนะแต่ว่าลูกเราบาดัดกินยาเลยเราวาดคุ้มค้ั่งแล้วหึ่านนแต่ว่ามีผ้าบบาน,นีในมือเลยเขาเลยบุกานี่แล้วก็ให้พอมาเอืเ้อมมาเคลียเอากอมเมาแล้เห็นได้ใช่เราอ้ยมีลูกชายผู้เดียวเราเห็นอะไรยจะเป็นแน่นๆซับเรา มันนั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรี่องลูกก็เพื่อสิได้เป็นขู่เป็นคนคือเพื่อนเอากบนเลยบุญลาได้บุญไปบุญมั่นถือเรื่องลูกได้ดีนี่ถือว่าเพป็นบุญลายได้พ่อตายถือผู้ดีดีไปถือผู้บก็พอได้ชำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคือนเราเลี้ยงได้แต่ิ้่โตเนาะเลี้ยงจิตใจเขาได้ิใจเลี้ยงบขได้บอกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายพี่น้องเนาะขมือในหันอ่าเฮ้ยคนอื่นจะเป็นจังใดกระซังคระแนเฮาบจะเป็นคือเขาก็เดี๋ยวเราได้นั่นแล้ว ไปสิเป็นได้ก็ยากก็แนะาให้อย่าสุเป็นนี่ก็แต่ก็ห้องอย่างใกล้เสียงคนอื่นนี่ห้อง้องยงเสียวยนวตู้ใส่นอย่างไกลยังยนเว้าติบัดนี้กแบบคือว่าแบบเนียงเน่ยคนอื่นเขายงป้าในหน้าเนี่ยแต่ของบ่เยี่ยงของอยู่เต้าพุ่นเวาองเี่ยยังคิดยากนะติเออเพิ่ว่าแล้วตู้ใส่กันแหละแต่คนเียน่ะบ่แม่นคนคเนี่ยงบ่แม่นบ่แม่นเป็นบทเรียนอันล้ําค่าบัดนี้เนาะเได้จังว่าทางเียงแล้วก เดีแบบคือว่าติดพพุนน่ะลดี้จะกล้องเรเคยติดไรท่านนบานเมียเนี่ยแต่านเผ่าเผ่าเบอ่์เม่าว่าติดนั่นติดพระนันพรุนเขามันเดียวติเขาว่านางคุยกับท่านนี่เขาบญ้ากับม้าเนี่ยมันนางคุยน้ำเนี่ยเขาาติดแหละนี่แล้วเขามันยาวนกหูเด้มันมันเลยแต่ว่้านจะไปถามรีกับไผ่ว่าเนี่เขาเขาไปได้เลยเลยเขาไปได้เลย เขามันยาวกว่าหูเนาะแปลว่าอ้าวสิเต็มแล้วก็ยามบ่คุยได้เลยก็ต้องสิว่าเขาคุยนําสิบ่คุยเขาก็แล้วล้ว่าแล้วกินเนาะเคยได้จเป็นลุงนีแบบเวลาเพิ่นบ่ได้อยู่เที่ยงหรือว่าเพิ่นอยู่เที่ยงก็บ่ได้เคยเข้าไปเที่ยงเพิ่นแหอยู่หน้าก็อยู่แต่หน้ากองผู้เมียแบบหาเฮ็ดตาเฮ็ดหยังไป มีแต mm. yeah, ่โมมยังแบบเข้ามายังนี้แต่คนก็ยังเว้าได้แต่ก็เาเป็นคือคนว่าก็วันีทุกาเนี้ยยากเขาพ่อันี้ก็อยู่ก็อยู่ฟตบเรียไปเียังยังกับไปก็ไปเลยเดพนนเาเรียบยิบเไปตีนสั่นมือเงีเนาะไปไปเห็นเห็นของนแล้วเอามาเป็นของโตแล้วมันดูดีดดว่าง่ายคือบอตาว่าแลวนกไปรวยก็บรุยนะ แต่ว่าเพิ่นเบิ่งอยู่เนาะบ่แม่นของเฮามันบ่ตัวอยากได้ของอื่นอันของผู้อื่นของตัวเองมันมาเป็นของเฮามันก็บ่ได้เอาไปมันก็บ่เป็นสุขเนาะ่ไปก็บ่เป็นสุขแล้วเป็นสุขอาเาลายพี่น้องเนาะอ่าก็เฮงเว้าบัดงค่อยเฮงยงไปเนาะเอาๆสบายดีเนาะ จังไดมกะกินเอ็มร้อยยี่ห้อมแ่ารยอมใจใช่ไหขอบคุณขอบใจเนาะพรอแม่พี่น้องเอฟซีวัชสุขุสุคนพี่น้องเนาะที่เข้าแล้วก็บบกดข่ามโฆษณาทางซองพอมน้องมินนี่เนาะพี่น้องเนาะกะอ่ามันกะเกิดขึ้นได้กับผู้คนนั่นแหละพี่น้องเนาะกะบบว่ามันที่เกิดขึ้นเมื่อใดเวลาใดเท่านั้นที่ชื่อเนาะอ่าควอมือพิชภัทรพี่น้องเลยบัดนี้อ่าเขากัเอาควือพิดพลาดของเขาแหละแล้วก็มาละมัดระวังบัดนี้ คนระวังกับคนที่ถ่าลักนะมันต่างกันนะพี่น้อง,นองเนาะเฮาระวังเนี่เฮากับบฮู้วาสีละวังอ่าในฮอดมือดบาบัดบัดภูศิลักนี่มันมีเป้าหมายมันอยู่เดียววาสีสส่เอา,ม,อามือนั่นมือนี้โดยเฉพาิลักตอนนั้นตอนนี้แต่ว่าผููระวังนี่อ่าสมมหมดว่าเออระวังใช่จากเดือนสองเดือนอเอนี่ยบุมีม่ยังเกิดขึ้นมันกะอ่าสลา,าใจแล้วเนาะพี่น้อง,องบัดน,นี้ผูมันศิลักมันมีเป้าหมายมีแบบแผนอยู่นะว่าเอ ิเอามือนั่นมือนี้เนาะเฮาบัดโอ้นี่แหละพี่น้องเนาะมันก็อ่บ่คุ้มอยู่ดีพี่น้องเนาะถ้ามันเียเสียโอ้ยเามาแล้วก็มันยืมันยาวแต่เอาได้เียได้เสียก็ทับใจไพี่น้องเนาะแต่สิเป็นของเฮามันก็เพนก็สิเอามาส่งถ้าบ่เป็นแล้วก็แม่นแล้วเลยพี่น้องเนาะอ่าบ่ตาก็พอได้แต่ไม่กันสครับสอบําแล้วก็คับอ่าป้ายเนาะเลขป้ายทะเบียนคืน่งรถจักก็ได้ก็ โอ้ยแค้นใจอยู่ตอนนั้นพี่น้องจนจักศรีปอยจักสรีดาจักสศวีาอย่างพี่น้องตลอดว่าวมือถือมีแต่ให้นบให้เขาห่างเขามีตอนนั้นเพิ่นห่างเพิ่นมีพอเพผลใบลักใบเล่มของเพื่นเนาะเผลสนุกสบายแล้วก็ันจากภาษาข้อมเดือดห้อนให้กับอ่าเพื่นอื่นฉะนั like ้วก็พ่อพี่น้องแต่ว่าในใจโอ้ยมันก็ไฟลุกขึ้นถึงแล้วพี่น้องเลยเอาโอเคสันพี่น้องเนาะสันมาใต้เก็คือจะได้ขอโทษจบคลิปบอลเด้อเนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสันพี่น้องเนาะบ๊ายบาย